สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ อุปกรณ์เอามาเกือบพร้อมแล้วครับ เอามาเกือบพร้อมแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยยกเสา ยกเสาแล้วก็ เทคานนะครับ วันนี้ก็ไปงานขาวดำทั้งวันครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่ติดตามไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก่อนขนมา เกือบหมดนะครับซื้อมา นี่ครับอิฐ ก็ลวด เหล็ก ก็ขุดเทเรียบร้อยครับฐาน จะเอาเสาลงหลุมพรุ่งนี้ครับ ทำไม่กว้างไม่ใหญ่นะครับ นี่เหลือแต่ขุดนี่แหละครับ ตรงนี้ก็จะทำลึกทำลึกกว่าครับตรงนี้ ตรงนี้ครับ กว้างสองเมตรครับ กว้างสองเมตรยาวสองเมตรกว่านะครับเกือบสามเมตร ทำเล็กๆครับนี่ก็ไม่เล็กนะครับกว้างอยู่นะครับ <coughs> เดี๋ยวค่ำๆออกไปกรีดยางครับ ยกคนเดียวไม่ไหวครับเสานี่นะครับ เพราะว่า เอวลั่นปัดครับ นี่ผมเอามาคนเดียวเนี่ยยกคนเดียวครับลองยกเลยแล้วเมื่อกี้นี้ไม่ไหว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน เดี๋ยวให้เจ้าอ้วนนั้น ยกช่วยนะครับเอาเสา ตั้ง ลงหลุมครับ ทำห้องน้ำ ทำห้องน้ำให้แม่ครับ ห้องน้ำอยู่ข้างในบ้านครับอยู่ข้างในบ้านก็เลย ไม่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะว่าแม่นอนอยู่ข้างนอกนี่ครับผมนอนข้างในนอนในเต็นท์ครับเมื่อคืนนี้ มานอนนี่ก็นอนในเต็นท์ส่วนข้างบนบ้าน ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไปนอนครับไม่มีใครขึ้นไปนอนครับ บ้านสองชั้นครับ เป็นบ้านไม้สองชั้นครับ ข้างหลังด้านหลังกึ่งปูน ด้านด้านล่างครับด้านล่าง ติดวัดใกล้วัดครับ ก็น่าจะพออยู่อีกถ้าไม่พอเอามาไปซื้อมาใหม่ครับ <coughs> เตรียมตัวไปแล้วครับเสื้อทำงานแล้วชุดทำงานแล้วครับ เดี๋ยวจะออกไปกรีดยาง ตอนหกค่ำครับ เพราะว่ากรีดดึกมากก็น่าจะดึกครับเพื่อจะเสร็จเนาะ แทบไม่ได้นอนแล้วครับ นอนแต่ละคืนก็นอนนอนดึกครับ อันนี้เป็นยุ้งฉางข้าวครับปีนี้ไม่ได้ทำนา ปีหน้าครับปีหน้าจะทำอยู่ครับปีหน้า ท่อน่าจะ หนึ่งสองสาม สี่ห้า ห้าท่อน เอามาอีก เอามาอีกท่อนหนึ่งก็เป็นหกครับเพราะว่ามันเป็น สั้นๆครับ มันไม่ลึกนะครับเป็น ท่อไว้เลี้ยงหนูตอนนั้นนะครับ ส่วนท่อใหญ่เอามาไม่ได้ครับ เอาอันเล็กๆครับลง จะเอาลงนะครับ อันนี้บรรทุกรถผมเลยนะครับเนี่ยใส่รถผมเลย หนักมากครับ ร้อยห้าสิบก้อนเอามาลองดูก่อน นี่ครับท่อ เล็กๆนี่แหละผมเอาลงง่ายครับคนเดียว แล้วก็ขุดหลุมน่าจะทั้งวันครับนี่ เพิ่งขุดได้นิดนึงครับ น่าจะเอาลึกอยู่นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยววัดอีกนะครับเอาเสาขึ้นแล้ววัดความสูง ความสูงความต่ำ ด้านหน้าจะสูงกว่านะครับสูงกว่ายี่สิบเซน เพราะเสามัน สองเมตรพอดีนะครับทั้งสี่ต้นนะครับ ตัวนี้ต้องเอาลึกกว่าประมาณยี่สิบเซนนะครับ เพราะว่าจะให้น้ำ น้ำมันไหลลงมาข้างนี้ครับข้างหลัง ไม่ได้เอาออกครับต้น มะเขือพวงแบบขมครับเนี่ยต้นมะแว้งนะครับเนี่ย แบบขมเสียดายเลยไม่ได้เอาออกครับ เดี๋ยวจะย้ายอยู่ครับ ต้นดอกแคของแม่ครับ ดอกแคแบบสีสวยงามครับไม่ใช่สีขาวนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะเตรียมตัวออกไปกรีดยางนะครับ กรีดหัวค่ำเอาครับ เพื่อเพื่อจะเสร็จก็ สองสามทุ่มครับ เพื่อจะเสร็จเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พักครับ พรุ่งนี้ก็พักเดี๋ยวดูก่อนว่าผ้ามาถึงหรือยัง ถ้ามาถึงก็น่าจะได้ขายพรุ่งนี้ครับฝากติดตามฝากอุดหนุนด้วยครับ ฝากเข้าไปเชียร์ด้วยนะครับ ว่าจะยกเสาลองลองดูยกไม่ไหวครับวันนี้ <laughs> ยังปวดหลังอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย ให้เจ้าอ้วนมายกช่วยครับต้องสองคนครับ เอวลั่นปัดเลยครับยกผู้เดียว เมื่อไหร่เลยครับ เดี๋ยวอิฐก็ถ้าไม่พอ พรุ่งนี้ถ้ากลับไปขายของก็น่าจะเอาทราย เอาทรายมาด้วยครับทราย ผมเอาขุดเอาทรายแถว ห้วยบางทรายครับเอามาเทตีนเสาก็เทคาน ส่วนทรายที่จะมา เอ่อ ก่อก่ออิฐนะต้องไปซื้อครับทรายแม่น้ำโขงครับมันจะ จับตัวได้ดีกว่าครับ กล้องกล้องด้านนี้มันจะมัวๆหน่อยนะครับ ผมนอนข้างล่างครับ บ้านไม้ปวกก็ขึ้น ถ้ามีงบประมาณก็จะทำห้องข้างล่างครับ ตอนนี้ยังไม่มี หินนี่นะก็น่าจะเหลือมั้งหินนี่ครับ เพราะว่าครึ่งคิวนะครับรถผมบรรทุกได้ แบบหนักมากครับนี่นะ แค่นี้ก็เกือบตันแล้วครับเนี่ยเกือบพันกิโลแล้วครับเนี่ย แหนบรถผมนี่ เหยียดตรงเลยครับ อุปกรณ์ ท่อส่ง เหลือแต่ชักโครกครับเดี๋ยวต้องไปเลือกซื้อว่า มันจะราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวท่อมาอีกอันนึง จะเป็นหกท่อนะครับเพราะว่ามันสูงสี่สิบ กว้างแปดสิบ สูงสี่สิบกว้างแปดสิบนะครับน่าจะใช้หกท่อ เอาที่ตามที่ผมขุดได้ขุดลึกได้ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้ไม่ได้ทำคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับฝากดูโฆษณา อย่าลืม กดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ดูโฆษณาให้จบทุกคลิปทุกไลค์นะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ทำมาเท่านี้ครับสวัสดีครับเดี๋ยวออกสวนยางก่อน